เอาละค่ะเด็กๆ หลังจากที่เราดูวิดีโอกันเสร็จแล้ว เราก็จะมาทำแบบฝึกหัด หน้า 83 84 กันนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เด็กๆจะต้องรู้ก่อนว่าเราต้องใช้สูตรอะไรบ้างนะคะมาดูกันนะคะว่าเราต้องใช้สูตรอะไรบ้างนะคะ การหาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยม สูตรแรกที่เราจะต้องใช้คือ สูตรพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสซึ่งเท่ากับด้านคูณด้านนะคะ สูตรที่2คือ พื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้าเท่ากับ กว้างคูณยาวนะคะ มาดูตัวอย่างกันนะคะ ตัวอย่างของหน้า 83 นะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ซึ่งครูจะให้ความยาวแต่ละด้านเท่ากันนะคะ ยาว 6 เมตรนะคะ แต่ละด้านยาว 6 เมตรนะคะ มาดูวิธีคิดกัน วิธีคิดนะคะ บรรทัดแรกเด็กๆก็จะต้องเขียนว่าพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสเท่ากับด้านคูณด้านใส่สูตรไปก่อนนะคะ แล้วเด็กๆก็ไปแทนว่าบรรทัดที่2ด้านเนี่ยคือเท่าไหร่ ด้านก็คือด้านแรกคือ6นะคะ ด้านอีกด้านหนึ่งก็คือ6นะคะ ก็คือ6คูณ6นะคะ หน่วยออกมาก็เป็นตารางเมตรนะคะ6คูณ6ก็ได้36นะคะคำตอบก็คือ36ตารางเมตรนะคะ เวลาตอบให้ตอบเป็นเลขไทยนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ มาดูตัวอย่างหน้า 84 หน้า 84 จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ วิธีคิดก็คือนะคะ เราก็จะเขียนสูตรก่อนว่าพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้าคือกว้างคูณยาว มาดูซิว่าด้านกว้างคือเท่าไหร่ ด้านกว้างที่ครูให้มาคือ 3.2 วานะคะ เด็กๆก็เอาตัวเลข 3.2 ไปแทนตรงกว้างนะคะ เครื่องหมายคูณก็เขียนเหมือนกันนะคะ ด้านยาวคือ 5 วานะคะ ก็คือเอา 5 ไปแทนตรงคำว่ายาวนะคะ ก็ 3.2 คูณ 5 หน่วยออกมาเป็นตารางวานะคะ 3.2 คูณ 5 หลังจากไปคิดแล้วก็จะได้ 16 ตารางวานะคะคำตอบก็คือ 16 ตารางวา ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ ลองไปทำแบบฝึกหัดดูกันนะคะ